Ayo GG! Ayo GG!
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับหญิงนุชเช่นเคยนะคะ พี่ๆจ๋าวันนี้เราก็อยู่กับนี่เลยค่ะ Lucky Neko นะจ๊ะวันนี้เราจะ Lucky หรือเปล่านะ ครั้งที่แล้วก็ โชคไม่เข้าข้างน้องเท่าไหร่นะ <laughs> นี่ค่ะ วันนี้ทุนเราก็มีนะคะ44นะจ๊ะพี่จ๋าไปค่ะ วันนี้เราก็ น้องขอแบบ สัก30 บาทก่อน โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ เอาแล้วกู สักเท่าไหร่ดี30หมุนนะคะ ไป สวยงาม ตอนซื้อให้มันได้อย่างนี้นะ จริงๆ ตอนซื้อให้มันได้อย่างนี้บ้าง ขอร้อง ไหลยาวครับผม โอ้โห ครับ ไอ้นี่ไม่เข้าวะ แถว2อะ สวย เวลาซื้อละ เวลาซื้อมันไม่เข้าอย่างนี้วะ โอ้โห ดูดิ แตกดีมาก เอาดู โอ้โห10ไม่เข้า ไป รอไม่รอแล้วนะจ๊ะ ไปเลยนะจ๊ะ 2,200 นะจ๊ะ ใครอยากตามหญิงนุชก็คลิกด้านล่างคลิปนะจ๊ะพี่จ๋า เจอกันเลยกับ VIP 19 เอ้ย 1 VIP 67899 นะจ๊ะพี่จ๋า เอ้า ตัวเดียว ตัวเดียว อะไรวะ เสียดาย ตอนนี้แล้วเขาก็มีโปรโมชั่นเยอะแยะมากมายเลยนะพี่จ๋า อย่าลืมไปตำกันนะจ๊ะ บอกเลย อะไรครับเนี้ย เวลาน้องซื้อก็เป็นอย่างเงี้ย ก็เป็นอย่างเงี้ย ไม่เข้าใจเลย พี่ไม่ซื้อแล้วแตกดีจังนะพ่อคุณ โอ้โห ซูชิไม่เข้า ไหลยาว ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ ให้น้องหน่อยดิ <laughs> อะไรเพิ่งคูณ8อีกตัวเหลือตัวเดียว หมุนเดียว หมุนสุดท้ายเวลาซื้อแล้วเป็นอย่างนี้ทุกที มันเป็นยังไง ไม่เข้าใจเลย วัยรุ่นไม่เข้าใจเลย ขาดทุนไปเลย ค่ะ นี่ค่ะ ค่ะ โอเคค่ะ กล้อง ลงไปไอ้นี่หน่อย รับหน่อย ซื้อน้ำแข็งขึ้นมาให้ด้วยนะ ในกระเป๋าค่ะ ไปค่ะพี่ค่ะ ขอเบรกแป๊บนึงนะคะ เมื่อกี้คุยกับน้องอยู่จ้า เป็นยังไง เงียบกริบเลยพี่จ๋าเอ้ย 4,000 แล้วเด้อแม่เด้อ ทำไมทำอย่างนี้กับน้อง คูณจังตังไม่จ่ายเนี่ย เอ้ยอะ มา โอ้โห อะไรครับเนี่ย อะไรครับเนี่ย ดู โอ้โห หายไป 3,000 กว่าแล้วนะแม่นะ ไปไม้สุดท้าย ได้ก็ได้ ไม่ได้ก็แยกทาง ไม่แตกก็แยกทางนะพี่นะ โอ้โห มันเป็นยังไง ดู ไม่ลัคกี้เลย โกหกน้องชัดๆเลยอ่ะ โอ้โห ตัวคูณมาแบบ คูณทำไมก่อน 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 โอ้โห โอ้ย ทำใจลำบากมากเลยพี่จ๋า อะ อะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิดละพี่เอ้ย เคมาหน่อยดิ โอ้โห อะไรครับเนี่ย มาอีกหน่อยดิ มาดิครับ ก็มาดิครับ ที่อย่างนี้ตัวคูณไม่มา โอ้โห คูณจัง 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 คูณเข้าไป เออ โอ้โห อหย่างวะ เออ โอ้ เหนื่อยแล้วนะ หญิงนุชเหนื่อยแล้วนะ <laughs> อะไรครับเนี่ย โอ้โห มา ขอร้องอีกตัวเดียว ตกลงมาเดี๋ยวนี้ ตกลงมา ไม่มีเบรกกันหรือไงวะ เบรกหน่อยสิคะ เบรกค่ะ เบรกจ้า เบรกจ้า <laughs> บอกให้เบรกเหมือนมึงไปเรื่อยๆอ่ะ เบรก ไม่มีเบรก เออ มันต้องอย่างนี้สิวัยรุ่น เออ โอเค very good ขอให้ได้ทุนคืนอะตอนนี้อีก9หมุนอะ คูณตั้ง30อ่ะ <laughs> อย่าบอกนะเข้าอีกตัวนะแม่งเอ้ยไอ้ยะ ไม่เข้าอ่ะ สวยงามคูณ32แล้วนะแม่ อีก7หมุนขอทุนคืนกำไรช่างได้ไม่ได้ก็ช่างแม่มันเถอะ โอ้โห คูณจังตังไม่จ่ายเนี่ยไม่อายชาวบ้านชาวช่องหรือไง ทุนมาแล้วพี่เอ้ยอีก3หมุน อีก 2,000 นะทุนน่ะน้องเอาแค่ทุนคืนพอแล้วไม่ lucky ละ lucky neko เนี่ย โอ้โหเย็ดแม่คูณ50ดอกอีก2หมุนมึงก็แตกให้กูหน่อยสิ ดูคูณละ54เย็ดแค่ ไอ้ยะ อีกอันนี้ จริงๆบอกขอทุนไม่ให้แต่ทุนเลยนะบอกตรงๆอีกสักรอบไหมล่ะ โอ้โหคูณ56โอ้โห เกือบเอาชีวิตไม่รอดนะพี่น้องนะ เอาไงดีทุกคน สีไปต่อหรือสีพ่อสมี เอาไงดีอ่ะ อีกนุชกว่ามันไม่แตกว่ะ เพราะมันแตกรอบนี้แล้วอ่ะ เอาไง ถามใครก่อน <laughs> นั่งอยู่คนเดียวกูถามใครวะ อะ รู้เห็นเป็นใจกันนะทุกคนใครดูเนี่ยแสดงความรู้เห็นเป็นใจกันนะ <laughs> อีกสุดท้ายอีกไม้สุดท้ายเอ้ยไม้สุดท้ายอีกรอบสุดท้าย โอ้โหมึงไม่คิดจะให้กำไรกูเลยเลย โอ้โหเนี่ยช่องแรกไม่เข้าละเออะ โอ้โห คูณเข้าไป สมคำล่ำลือนะคูณจังตังไม่จ่ายเนี่ย เมื่อกี้สต็อปก็ดีอยู่แล้ว ความโลภมันครอบงำอะเนาะว่าไม่ได้หรอก โอ้โห เย็ดเป็ด เย็ดเป็ด เมื่อกี้ได้ทุนคืนมึงไม่หยุดเลยยิงโน้ตมึงทำอะไรอยู่ ไอ้เหี้ยซื้อ 2,500 ได้280โอ้โหโคตรคุ้ม คุ้มซิยิ่งกว่าคุ้มนะจ๊ะ บอกเลย เอายังไงดีทุกคนอะเอาดิไม่เด็ก เดี๋ยวยิงนุชขอแบบ40เอาสิ ไม่แตกก็แยกทางนะพี่น้องตาเนี้ยบอกไว้เลย โอ้โห เย็ดเป็ดเย็ดไก่เลยนะ โอ้ โอ้โห โอ้ยปวดหัว หัวจะปวด โอ้ยเอาทุนคืนแล้วกันทุกคนไม่หวังอะไรละ เก่งเก่งจริงเอา10ลงมาเห็นปะไม่เก่งจริง โอ้โห ป๊อตมากเลยอ่ะบอกเลยเอาดิมันไม่แตกไม่แตกเราก็ไม่ยอม ทีเมื่อกี้แตกนอกแตกในนะนี่ดอกทีตานี้แม่ง อะไรครับเนี่ย หัวจะปวดเลยโอ้โห ดอก1,800อ่ะ มาซื้อ 3,000 เลยนะตอนเนี้ย เอาไงเอาไงเอาการ12หมุน ฟันธงเลยนะพี่น้องนะ พี่จ้าพี่จ๋าฟันธงเลยนะรอบเนี้ยโอ้โห เนี่ยแตกรอบเดียวแตกทำไมอ่ะ ไม่มันเลย เก่งจริงก็ ไหลยาวสิคะพี่น้อง อยากจะซื้อแถวแรกเหลือเกินสั่งอะไรไม่เคยได้ดังใจเลย ไปดิครับ มาอีกตัวเดียว please ขออะไรไม่เคยได้บอกเลย มาดิครับ กูได้จะได้จองร้านลำเก่งจริงแถว10ลงมาเย็ดแค่กูบอกเลย ต้องอย่างนี้สิสมศักดิ์ศรีวัยรุ่นไทยหน่อย มา ตอนนี้เหลืออีก7หมุน ขอกำไร 2,000 บอกเลยอย่างนุชมึงไม่ควรขออะไรทั้งนั้นอะ เป็นคนที่แบบ10ไม่เข้าละพี่จ๋า <laughs> อีก4หมุน4หมุนตอนนี้นะคะทุนหายไป 1,000 เราต้องได้ประมาณ 3-4 พันนะแต่4หมุนหวังสูงไปปะ ฝันให้ไกลไปให้ถึงนะพี่น้องนะ คิวลงมาเย็ดแค่ กูหมุนเองได้ไหมเนี่ย อย่าโมโหบอกเลยมาดิครับมาแล้วกำไรฉัน ตกลงมาอีก อยากทะลุจอเข้าไปจังเลยหมุนเองได้ไหม <laughs> สวยดอกนี้มาเลย มาเลยขอเท่าไหร่ได้เท่านั้นจริงๆ มาดิครับ10มาแถวแรกเอาเย็ดแม่เอ้ย <laughs> หญิงนุชมองผิดค่ะท่านผู้ชม โอเคละพี่ๆจ๋าถือว่าคุ้มละกำไรเรา 3,000 ละค่ะ กำขี้ดีกว่ากำตดนะบอกไว้เลยอย่าโลภนะ ยังไงก็ฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หญิงนุชด้วยนะคะวันนี้ก็พอแล้วล่ะค่ะกำไร 3,000 นะใช่ไหมประมาณนั้นยังไงขอให้พี่ๆเฮงๆรวยๆปังๆนะคะอย่าลืมคลิกลิงก์ ใต้คลิปนะจ๊ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ